สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับโอ๋มิตซูพระรามสองเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาดูของดีของเด็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับตัวที่ เป็นรถของน้องในทีมนะครับ อยากพามาดูแนวทางการแต่งกับตัว Xpander Special สองพันยี่สิบ ตัวนี้นะครับ เดิมๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าตัวรถอ่ะมันมีตอนนี้มีสีแดงกับสีขาวนะครับ แต่ว่าเรามีการตกแต่งเพิ่มนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่าเราตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ เราเปลี่ยนกระจังหน้าด้านใหม่ด้านหน้าใหม่ให้เป็นในเรื่องตัวมินิเอาผาดให้นะครับ ส่วนในเรื่องตัวโลโก้เนี่ย แล้วก็ตัว คิว ตัว ซี เนี่ย พวกนี้จะได้มาจากโรงงานนะครับ พร้อมกับเสริมในเรื่องความสวยงามในเรื่องตัวชุดแต่งเข้าไปไปให้นะครับ ชุดแต่งก็จะเป็นแบบมีไฟนะครับ เรามีแบบชุดแต่งให้เลือกมากมายเลยนะครับผม และในตัวด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องตัวกระจกมองข้างที่เป็นสีดำมาให้จากโรงงานนะครับ มาด้านข้างนะครับ อย่างที่เราเห็นกันนะครับ เมื่อกี้ที่โอบอกไปคือในเรื่องกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำมาให้จากโรงงาน ล้อแม็กก็จะเป็นสีดำมาจากโรงงานนะครับ แต่มีส่วนที่ทำเพิ่มเติมนั่นคือในเรื่องตัวหลังคานะครับ ตัวนี้เรา wrap เป็นสติกเกอร์ดำเงาที่หลังคาเพิ่มเติมให้ตั้งแต่เสา A นะครับ ยันไปถึงท้ายสปอยเลอร์เลยนะครับ เต็มทั้งด้านหน้านะครับ ทั้งเสา A และเสา B นะครับ เพิ่มเติมในส่วนต่อมาก็คือในเรื่องตัวเบ้ารองมือจับของแท้นะครับ ที่มากับตัวรถ และก็ชิ้นสเกิร์ตด้านข้างที่มีตัดเส้นสีแดงแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นสเกิร์ตตรงรุ่นนะครับผม เดี๋ยวพาไปในส่วนดูตัวตัวต่อไปด้านหลังเลยนะครับ มาในส่วนด้านท้ายนะครับ อย่างที่โอบอกไปเมื่อกี้นะครับ ด้านหน้าเรามีการ wrap สติกเกอร์นะครับ ด้านหลังตรงสปอยเลอร์ครีบฉลามเราก็มีการ wrap สติกเกอร์ให้นะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องตัวสเกิร์ตด้านท้ายนะครับก็สเกิร์ตด้านท้ายก็จะเลือกแบบได้นะครับ มีทั้งแบบท่อกลมคู่ ท่อเหลี่ยมคู่นะครับ เรามีแบบให้เลือกมากมายเลยนะครับ ชอบแบบไหนบอกกันได้นะครับ แต่ที่พิเศษสำหรับในตัวรุ่นนี้นะครับ ที่ลูกค้ามีขอเพิ่มเติมนั่นคือในเรื่องประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เราสามารถเปิดที่ตัวประตูได้ หรือว่าใช้การเตะเปิดเตะปิดจากตัวตรงนี้ก็ได้นะครับ เอาละครับ วันนี้ที่พาไปดูทั้งหมดเป็นยังไงบ้าง หวังว่าจะถูกใจทุกๆคนนะครับ กับเจ้า Xpander Special สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ สีแดงตัดหลังคาสีดำนะครับ รถไม่แดงหลังคาไม่ดำ มันไม่หล่อบาดใจนะครับ พร้อมกับกระจังหน้าในเรื่องตัวที่เป็นกระจังหน้ามินิเอาผาดนั่นเองนะครับ กับโปรโมชั่นเริ่มต้นตอนนี้นะครับ ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่ารถมีจำนวนจำกัดนะครับ ตอนนี้มีสีแดงกับสีขาว ใครที่อยากแต่งแบบนี้บอกโอได้นะครับ เราจัดการให้ได้นะครับ แต่ต้องรีบนิดนึงนะครับ รถเรามีจำนวนจำกัด เราได้มาในล็อตจำนวนที่พิเศษมากๆจริงๆ กับโปรโมชั่นที่เริ่มต้นตอนนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดเครดิตดีนะครับ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่มีงบประมาณในการจะดาวน์เท่าไหร่ก็เข้ามาคุยกันได้ อยากแต่งแบบไหนเพิ่มเติมอะไรตรงไหนเข้ามาคุยกันได้ครับ วันนี้ก็คงฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ส่วนใครที่จะซื้อรถโทรหาโอพระรามสองที่เบอร์ด้านนี้ด้านล่างที่ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับ วันนี้คงฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ